สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้ผมเอา AMX M สี่ ห้าสี่ มารีวิวให้ชมกันเพราะว่าในตอนนี้มี Common Test หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดสิบแปด กำลังจะเข้าเซิร์ฟจริงนะครับ แล้วก็มีสายใหม่อย่างสายของ ที ดี อิตาลีเข้ามา แล้วก็ยังมีการ rebalance รถนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็น AMX M สี่ ห้าสี่ ที่ได้ buff ขึ้นมาทำให้น่าเล่นมากๆนะครับ แต่ว่าอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสายครันวังที่โดน nerf จน ไม่แน่ใจว่าน่าเล่นหรือเปล่านะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง AMX M สี่ ห้าสี่ กันว่า มัน buff ขึ้นมามันสนุกขนาดไหน แล้วมันก็น่าเล่นขนาดไหนนะ เดี๋ยวไปดูการเปรียบเทียบกัน ใน Tank จี จี กันเลยนะครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันระหว่างใน patch หนึ่งจุดสิบแปด นะครับทางซ้ายมืออันนี้นะครับ แล้วก็ของ patch หนึ่งจุดสิบเจ็ด ทางขวามือนะครับ ก็ผมจะเปรียบเทียบในปืน หนึ่งร้อยสามสิบ มิลนะครับ เพราะว่าเป็นปืนที่มีการเจาะเกราะน้อยตั้งแต่ patch เก่านะครับ มีการเจาะเกราะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองร้อยห้าสิบ อันนี้คือลูกปกตินะ สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าลูกทองเนี่ยได้ buff นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกอีกทีหนึ่ง ในส่วนแรกก็คือได้ reload นะครับ reload เร็วขึ้นจาก สิบห้า วิเป็น สิบสอง วินะครับ ส่วนลูกทองเนี่ย เป็นลูก เอ พี เหมือนกันนะ อ่า เป็นลูก เอ พี เหมือนกัน ลูกทองจากปกติเนี่ยเจาะอยู่ สองร้อยแปดสิบ ก็ buff ขึ้นมาเป็น สองร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็เจาะเกราะดีขึ้นเกือบเกือบสามร้อย ก็คือใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาโหลดเนี่ยก็ อย่างที่บอกว่า สิบห้า ก็เหลือ สิบสอง นะครับ แล้วก็ความเร็วกระสุนดีขึ้นด้วยฮะ ลูกทองก็จาก เก้าร้อย นะ อันเดิม เก้าร้อย วิ่งขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ กระสุนวิ่งเร็วขึ้น แต่ที่เด็ดเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการกระจายเป้านะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการกระจายเป้ามันอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ก็ อาจจะต้องใส่ตัวปรับเสถียร ตอนนี้บัฟขึ้นมากระจายเป้าแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ คือในการเคลื่อนที่ในการหมุนตัวรถ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ในการหมุนป้อม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะ คือแบบ ตัวปรับเสถียรไม่ต้องใช้ครับ ไม่ต้องใช้เลยนะครับ aiming เท่าเดิมครับ ส่วนความแม่นยำเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ จาก ศูนย์จุดสามสี่ เหลือ ศูนย์จุดสามสอง นี่คือค่าเบื้องต้นที่ให้มาค่อนข้างโหดเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าจะมีการ nerf ลงนิดนึงในการหมุนตัวรถนะครับ จาก สามสิบสามจุดสามแปด องศาต่อวินาที เหลือ ยี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ องศาต่อวินาที พูดง่ายๆก็คือหมุนตัวรถช้าลงนิดนึงนะครับ ในส่วนของป้อมเนี่ย อันเก่าด้านข้างเนี่ยหนาอยู่ ด้านข้างของตัวรถนะหนาอยู่หกสิบนะครับอันนี้ก็ได้ buff ขึ้นมานะครับเป็นแปดสิบห้า หนาขึ้นมาอีกนิดนึงได้ buff เลือดขึ้นมาจาก สองพันสองร้อย เป็น สองพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่าที่เด็ดๆเลยก็คือในเรื่องของการกระจายเป้านะแล้วก็การ reload การเจาะเกราะตรงนี้แหละที่มันทำให้น่าเล่นมากขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในวันนี้ผมก็จะเอาคันนี้มารีวิวโดยที่จะใส่อุปกรณ์ดังนี้นะครับมีเทอร์โบเป็นสีชมพูนะครับโหลดเร็วนะครับสีม่วงแล้วก็เพิ่มเลือด ปรับเสถียรไม่ต้องครับปืนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะครับใส่แค่โหลดเร็วอันเดียวอยู่จริงๆนะครับนอกนั้นคุณก็ไปใส่อย่างอื่นเอาเพิ่มความแม่นความแม่นอะไรแล้วแต่นะครับแต่ว่าผมว่าใส่เทอร์โบกับเพิ่มเลือดนี่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าความแม่นเนี่ยมันโอเคมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม มี skill ของพลรถซึ่งมีผู้การมีพลปืนพลขับพลวิทยุแล้วก็พลบรรจุเนี่ยก็มีพี่น้องร่วมรบนะครับมี skill ตามที่ใส่กันทั่วไปแล้วก็มีอาหารเนี่ยตอนนี้ผม เบี่ยงเบนอยู่ ศูนย์จุดสองเก้า นะครับเบี่ยงเบนคือดีมากนะครับแล้วก็ aiming อยู่ สองจุดศูนย์สาม นะครับก็ aiming ก็ดีนะครับโหลดอยู่ สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีนะครับแล้วก็ คันนี้มีมุมกดลบแปดนะครับมุมเงยสิบห้ามุมกดมุมเงยก็กลางๆค่อนข้างดีนะครับ มีเลือดอยู่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เลยนะครับหลังจากที่มันได้ buff เลือดขึ้นมาเป็น สองพันสี่ร้อย แล้วก็ผมใส่เพิ่มเลือดเข้าไปด้วยนะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะหนาๆด้วยนะครับเลือดเยอะๆด้วยกำลังจำเพาะเพิ่มขึ้นเป็น สิบหกจุดเจ็ดสี่ วิ่งเร็วสูงสุด สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถอยหลัง สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้คือใส่เทอร์โบเข้าไปนะก็วิ่งประมาณนี้ทำให้คล่องตัวมากขึ้นส่วนเรื่องของค่าพรางไม่ต้องพูดถึงค่าระยะการมอง สี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วคันนี้มันค่อนข้างดีตั้งแต่ patch ที่แล้วแต่ว่ามันเสียในเรื่องการเจาะเกราะการโหลดนานนะครับแล้วก็เป้าที่มันบานออกแต่ว่าหลังจากได้ buff พวกนี้มาก็ทำให้น่าเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าใน patch หนึ่งจุดสิบแปด นี่จะมีคนเอามาเล่นมากขึ้นเยอะด้วยนะครับอ่ะแล้ววันนี้ก็มีเกมมาฝากสองเกมเหมือนเดิมไปชมกันครับ ในเกมแรกผมอยู่ใน map Ench นะครับ เกิดทางฝั่งเหนือ อยู่ในห้อง tier เก้า tier สิบนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟ test นะ ผมเข้ามาเล่นในเมืองนะครับ เข้ามาเล่นในเมืองเลยนะ โอ้โหชน แอล ที กระเด็นเลย คือแรงจัดแรงจัดนะ ด้านหน้าเห็น ซี ซี Mark ทู ครับ รถใหม่ของอ่าฝรั่งอ่าของอิตาลีนะครับ ที ดี ของอิตาลี tier เก้า ซัดไปนี่ไม่โดนครับ แล้วก็มี ที เก้าห้า ด้วยนะครับ ออกมามองนิดนึงแล้วก็พยายามจะ อ่ะ เห็นแล้วนะครับ ซัดเข้าไปหนึ่งนัด ห้าร้อยหกสิบเอ็ด เขายิงเข้ามาเหมือนกันนะ โดนเข้ามา สี่ร้อย กว่า สี่ร้อยหกสิบสี่ นะ โหลดเร็วขึ้นนะครับ ห้าร้อย กว่า โหลดเร็วขึ้นนะ สิบ วิ แต่ว่ายิงเมื่อกี้ ห้าร้อย กว่า เขาพลางดีอยู่นะ ผมบลายเข้าไปครับ บลายเข้าไปน่าจะโดนอยู่นะ เพราะว่าเห็นเลือดลด แล้วก็สวนกลับมาก็ปืนเหลืองซ่อมปืนเรียบร้อยนะครับ อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยเนี่ยสำหรับ ซี ซี Mark ทู ครับ แหมนัดนี้เด้งครับ มัน delay นิดหนึ่งนะเซิร์ฟ test รอครับ รอเขาถอย หายไปแล้วนะครับ พลังดีเหมือนกันนะ พลังดีเหมือนกัน ลองบลายเข้าไปครับ เงียบครับ แสดงว่าอาจจะเด้งหรือว่าไม่ก็ไม่โดนนะ มี ที สี่เก้า ด้านหลังครับ เข้ามาล้วงๆ เข้ามาแบบป่วนๆอยู่นะฮะผมก็มาดูเขาหน่อยนะ มาดูเขาหน่อย ไม่เห็นมีใครสนใจนะ แล้วก็ทางด้านขวา ทางฝั่งตะวันออกนี่มาแล้ว มาแล้วนะครับ อ่ะเพื่อนเก็บไปก่อนนะ ที สี่เก้า ฝั่งตะวันออกโดนโถมเข้ามาแล้วครับ ผมเข้ามารับพอดีเลยนะครับ มีคนเข้ามา cap ด้วยนะ ซี ซี Mark ทู นะ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ไกลๆเป็น เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซัดเข้าไป โอ้ ไฟไหม้ด้วยนะครับ <laughs> ไฟไหม้ด้วย ซัดเข้าไป หกร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะ แล้วไฟไหม้ด้วย เรียบร้อยครับ เก็บไป หนึ่ง คิว Object สี่สามศูนย์ ยู เพื่อนบัง เพื่อนบังทำไม โอเคครับ แหมบล็อกได้แต่ว่าผมก็ยิงเขาไม่โดนนะ snap ยากอยู่ snap ยากอยู่ แต่ว่าสังเกตได้ที่เป้านะ คือแบบคุมเป้าดีมากครับ เป้าเล็กมากจริงๆนะครับ อ่ะ สี่สามศูนย์ ยู เอ นัดนี้ก็ไม่เข้าครับ snap ไม่ได้เลยนะครับ snap ในเซิร์ฟ test นี่ยากจริงๆ เพราะว่ามันหน่วงนะครับ มันหน่วง อาจจะต้องแบบเล็งเนาะๆแบบนี้ครับ หกร้อยยี่สิบสาม หกร้อยยี่สิบสาม ไปครับ ผมเอียงรถนิดนึงครับ บล็อก Standard B ครับ แล้วก็เห็นนิดๆนะ โดนแต่ว่าไม่เข้าครับ แค่ Critical Damage เท่านั้นนะครับ ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ครับ ล้วงออกมาเก็บได้แล้ว เรียบร้อยครับ เก็บไปเป็นสองคิวครับ แล้วก็ เดินเข้าหา Object สี่สามศูนย์ ยู ครับ แต่ว่า Standard B ได้อยู่ครับ ตรงนี้ครับ อ่ะโดนครับ ห้าร้อยสี่สิบ ครับ ปืนนี่ดีมากครับ ดีมากจริงๆนะฮะ สี่สามศูนย์ ยู ออกมาไหม ไม่ออกนะ ไม่ออก ถอยมาโดนผมแน่นะครับ เดี๋ยวออกทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ตรงนี้ แปดต่อสิบเอ็ด ครับ ต้องมาเดฟครับเกมนี้ เต็มๆครับแบบนี้สำหรับ Standard B โดนเข้าไป ห้าร้อยสามสิบห้า อีกนัดเดียวเรียบร้อยแน่ Standard B นะครับ เห็นอยู่นิดหนึ่ง เรียบร้อยครับ คุมเป้าดีมาก คุมเป้าดีมากและคมมากนะครับ เล่นดีมากๆ เล่นสนุกมากๆนะครับ สี่สามศูนย์ ยู เรียบร้อยครับ สี่คิวไป สิบเอ็ดต่อสิบสอง โอ้แต่เพื่อนเราก็โดนย่ำแย่อยู่นะในเมือง ต้องเข้ามาเดฟในเมืองอีกนะครับ ตรงนี้เห็นมิโนทอร์ครับ ไม่ทัน ไม่ทันนะ แหมเขาเลี้ยวเข้าไปก่อนนะ ปิดเพจล่างเข้าไปก่อน มี เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ห้าสี่ ด้วยมองไม่เห็นนะครับ ทางด้านซ้ายมี อี ห้าสิบ เอ็ม ครับ ผมเข้ามาช่วยเพื่อนนิดนึง ห้าสิบ เอ็ม มา เพจล่างเข้าไปครับ ห้าร้อยสามสิบสาม บล็อกได้นะครับ ทางขวามาแน่นอนครับ ทางขวามาแน่นอน มาแล้วนะครับ อี เจ็ดห้า บล็อก อี เจ็ดห้า แล้วซัดเข้าไป ห้าร้อยสิบสอง แล้วมิโนทอร์เข้าครับ ดูซิว่าบล็อกได้ไหม บล็อกได้ครับ แต่ว่าบล็อก เอ็ม สี่ห้าสี่ ไม่ได้ครับ มิโนทอร์ครับ เพจล่างเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ เก็บมิโนทอร์ไป โอ้ ด้านหลังเข้าครับ ห้าสิบ เอ็ม มาครับ หันมารับ ห้าสิบ เอ็ม ทันไหมเอ่ย ผมไม่ทันแล้ว ได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆ เนี่ย สุดๆแล้ว นี่น่าเสียดาย น่าเสียดาย อ่ะเกมนี้ก็พ่ายแพ้ไปนะครับ แต่ว่าเห็นได้ว่าปืนนี่ดีมากๆนะ ดีมากๆจริงๆนะครับ ในเกมแรกก็ M แตกไปนะครับ แต่ว่าแพ้นะ แพ้ไปแต่ว่าได้ M ได้ เอ Tanker มานะครับ ได้ High Caliber ด้วย ได้เงินมา ห้าหมื่นสี่พัน ค่าประสบการณ์ หนึ่งพันสองร้อยสี่ นะครับ พันธบัตรอีก ห้า ใบ ยิงไปหลายคันอยู่นะครับ ยิงไปทั้งหมด หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ก็คือบลายตัว ซี ซี หนึ่ง Mark ทู ไปด้วยนะครับ บลายเข้าไป หนึ่ง นัดด้วย ก็ได้มา ห้า คิว ครับประสบการณ์ดิบๆ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง อันนี้คือแพ้นะครับ ยิงไป สิบแปด นัดเข้าเป้า สิบห้า เจาะเกราะ สิบสอง ไม่ใช่ว่ามันไม่คมนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเซิร์ฟ test นะครับ ไป snap ไปอะไรเงี้ย มัน มันยาก มันยาก ก็เลยทำให้ปลิวออกไปบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ปืนน่าเล่นขึ้นเยอะ คุมเป้าดีจัดๆ และคมมากๆ ลูกกระสุนวิ่งเร็วขึ้นด้วย คือ คือดีมากเลย คือน่าเล่นจัดๆเลยนะครับ แต่ว่าในงานนี้ผมเล่นลูกทองล้วนๆเลย เพราะว่าลูกทองน่าเล่นจริงนะครับ damage รวม หกพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มีบล็อกไป สามพันเก้าร้อย assist อีก สี่ร้อย สามสิบเก้า นะครับ เป็นบัญชีธรรมดาหักค่าซ่อมไป สองหมื่นเก้าพัน ค่ากระสุน แปดหมื่นหกพัน นะ ก็แพงตรงนี้เพราะว่าเราใช้ลูกทองล้วนๆ แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่นสามพัน ติดลบงานนี้ แปดหมื่นสี่พัน ครับ <laughs> แต่ว่าโดยรวมจะให้ดูประสิทธิภาพของมันว่า เกราะด้านหน้ายังทำงานได้ดีมาก แล้วก็ในส่วนของปืนนี่คือแบบ อื้อหือ สุดจริงๆ ทำให้เราไม่ต้องใส่ตัวปรับเสถียรนะ แล้วก็คมขึ้นก็ไม่ต้องไปใส่พัดลมก็ได้นะ ทำให้ใส่พวกเทอร์โบพวกเพิ่มเลือดอะไรเงี้ย น่าสนใจมากๆ น่า น่า น่าเอามาเล่นมากๆนะครับ ก็เป็นคันที่เล่นสนุกมากๆคันหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ rebalance มานะใน หนึ่งจุดสิบแปด นี่น่าสนใจมากๆ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่ง เกมที่สอง เชิญชมครับในเกมที่สองผมอยู่ใน map เออร์เรนเบิร์กนะครับ เกิดทางฝั่งใต้ อยู่ในห้อง tier สิบล้วนๆ ไม่มีจอนนะครับ ผมก็เข้ามาเล่นในเมืองครับ มาดันตูดเมาส์เล่น <laughs> มาช่วยเพื่อนดันตูดเมาส์เล่นนะฮะ เข้ามาเล่นในเมืองได้เลยครับ เพราะว่าไม่มีทางเลือกอะไรเยอะนะ เล่นในเมืองดีกว่าเดี๋ยวผมฉีกออกซ้ายครับ เซาะเล่นเลาะเลาะขอบน้ำไป เพื่อนในทีมมิโนทอร์ดันเข้าไปด้านในแล้วนะครับ โผล่มาตรงนี้ครับ ยังไม่เห็นใครนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะข้ามฟากไปเล่นอีกฝั่งหนึ่ง ข้ามได้ตรงนี้ข้ามได้นะครับโอเค เข้ามาเล่นกับมิโนทอร์ มัน มันคล่องตัวดีนะ คล่องตัวดีนะครับ สำหรับ Heavy Tank เนี่ย ถือว่าคล่องตัวดีเลย ด้านหน้าเป็น ที ห้าสิบเจ็ด Heavy ครับ ออกมาหนึ่งนัดเข้าไปครับ เต็มๆครับ ห้าร้อยแปด นะครับ แล้วก็ด้านหลังมี อี ร้อย ด้วย อี ร้อย ซุกเข้าไปด้านในแล้วนะครับ ผมออกมาล้วง ที ห้าสิบเจ็ด ได้นะครับ ล้วงไปครับหนึ่งนัด เรียบร้อยครับ แล้วเดินดันเข้าซอกนี้เลยครับ ทั้งหลังซ้ายมีมีอยู่นะ มีมิโนทอร์เขาอยู่ ตรงนี้ก็อยู่ยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าด้านหน้าก็มีตรงนี้ครับ เอ็ม สี่ ห้าสี่ ครับหนึ่งนัดแม่เด้งครับ นัดนี้เด้ง ไม่รู้โดนอะไรครับ เด้ง มี เอ็ม สี่ ห้าสี่ ครับ ต้องเน้นๆครับ ยิงช้าเพราะว่ามันปิงนะมันปิงอยู่นะยิงไม่โดนนะครับ กริลสิบห้าด้านหลังโอเคครับเพื่อนเก็บไป เอาตรงนี้ครับ เอ็ม สี่ห้าสี่ ครับเน้นๆเข้าไป เรียบร้อยครับเก็บไปเป็นสองคิวครับ แล้วก็ยังมี Object เจ็ดแปดศูนย์ด้วย เขาถอยออกมาครับทันไหมเอ่ย ได้อยู่ครับ สามคิวครับ สามคิวไป เดินเข้าตรงนี้นิดนึงครับ อีล้ออยู่ทางซ้ายก็เพจล่างครับ ห้าร้อยเก้าสิบสามเขาเดินออกมาด้วยก็ บล็อกได้ไหม ให้เขายิงโอ้โหหกร้อยเขายิงเข้าอยู่นะ อ่ะเพจล่างเข้าไปอีกทีครับหกร้อยสี่สิบสี่ครับแลกแลกกันไปครับถือว่าแลกกันไปโอ้มี อี บี อาร์ กับกริลสิบห้ายิงเข้ามาครับ กริลสิบห้าครับจากบนเขา ผมหลบเข้ามาก่อนครับ ผมเอาลูกทองมา เกือบหมดนะมีลูก เอช อี มาสามนัดอันนี้ยิงลูกปกติเข้าไปห้าร้อยเจ็ดสิบสาม น่าเอาลูก เอช อี ยิงอยู่เหมือนกันนะสำหรับกริลสิบห้านะ ระยะอย่างนี้นี่ยิงแบบสบายๆเลยนะสี่ร้อยเมตรโหลดใหม่เป็นลูก เอช อี ครับแล้วก็ออกมามองครับมองถึงอยู่แล้วนะครับ มองถึงอยู่แล้วจะจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาเห็นครับ โดนเข้าไปหกร้อยสิบเก้าครับ หกร้อยสิบเก้าลูก เอช อี เมื่อกี้เข้าไม่เยอะเท่าไหร่ เขาไปแล้วเขาหนีเลย <laughs> หนีเลย ไม่สู้ไม่สู้ มี เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้าครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นอยู่ครับ ลูก เอช อี ครับซัดเข้าไปหกร้อยสามสิบสี่ กริลสิบห้าตรงนี้มีช่องอยู่นิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเป้ามันเล็กดีจังเลยเนี่ย แม่ เขาไม่ถอยนะเขาแค่โยกโยกเฉยๆสี่ศูนย์ศูนย์ห้าตรงนี้ครับ เห็นหัวอยู่นิดเดียวนะระยะสามร้อยเจ็ดสิบสาม โดนนะคมคมจัดเลยคมกริบเลยนะ ไฟติดครับแม่โหลดอยู่นะไม่ทันนะโหลดอยู่ กริลสิบห้าครับที่เดิม มาไม่เลย ไม่มานะเงียบ รอ ไอ เอส สี่ ครับรอ ไอ เอส สี่ เข้า เพื่อเขาจะไปซุกอยู่ตรงนั้น น่าจะหนีไปแล้วนะ ไอ เอส สี่ เข้าไประยะขนาดนี้แล้วน่าจะหนีไปแล้ว เดี๋ยวผมเดินดีกว่านะครับ อ้าวมีมิโนทอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้มีมิโนทอร์อยู่คันหนึ่งถอยหลังมาพอดี แม่ เป้ายังไม่สุดนะ เฉียวไปนิดเดียวนะครับ เฉียวไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับ คือแม่นแม่นดีเลยนะครับ แม่นดีเลยล่ะ แล้วก็ใส่เทอร์โบมาก็วิ่งดีขึ้นนะครับ ความคล่องตัวดีนะวิ่งดี เลือดเยอะ โอ้โห perfect อะไรขนาดนั้นนะ ดีมากๆ อ่ะ เพื่อนเก็บกริวสิบห้าไปก็เหลือคันสุดท้ายครับ มิโนทอร์คันสุดท้ายแล้ว เล็งสักนิดครับ แล้วก็แม่น่าเสียดาย น่าเสียดายนะ มันไปโดนด้านหน้าเข้านะ ก็เลยยิงไม่เข้านะ ได้ไปเท่านี้ครับ สี่ คิว เดี๋ยวไปดูคะแนนกันนะครับ ในเกมที่สองก็ชนะไปเรียบร้อยได้เลขหนึ่งนะครับ ได้เงินมา หกหมื่นแปดพัน ครับประสบการณ์ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็พันธบัตรอีก เจ็ด ใบนะครับ ยิงไปพอประมาณนะครับ ยิงไปทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม อ่า สี่ คิว แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบสาม นะครับ ยิง สิบห้า เข้า สิบสอง เจาะเกราะ สิบ นะครับ damage รวม สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ว่าว่ามันไม่คมนะ แต่ว่ามันหน่วงด้วยความที่มันเป็นเซิร์ฟ test นะครับ มี assist อีก เก้าร้อยสามสิบแปด เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป สองหมื่น ค่ากระสุน หกหมื่น แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก สองหมื่น ติดลบไป สามหมื่นสองพัน ครับ คือหลังจากที่มัน buff เข้ามานะครับทำให้มันน่าเล่นขึ้นเยอะมากๆ ทั้งเรื่องของความแม่นยำ การคุมเป้า การเจาะเกราะที่ดีขึ้น ความเร็วลูกกระสุนนะครับ ค่อนข้างดีมากๆ ตัวถังรถมันทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ เล่นแบบว่าทำ angle เนี่ยก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ บวกกับปืนที่คมมุมกดที่ดีใช้ได้ มันก็แบบโหดเอาเรื่อง บอกเลยว่าเล่นสนุกมากๆ โดยเฉพาะใส่เทอร์โบเข้าไปนะครับทำให้กำลังจำเพาะดีขึ้น ออกตัวดีขึ้น เพิ่มเลื่อนเข้าไปอีก สองพันเจ็ดร้อย นะ โอ้โห โหด โหดน่าเล่น แล้วก็เล่นสนุกจริงๆ เล่นสนุกมากๆนะสำหรับคันนี้ AMX M สี่ ห้าสี่ นะครับ คือ ใน หนึ่งจุดสิบแปด คาดว่าจะเห็นคันนี้เยอะขึ้นแน่นอน ไม่แพ้กับรถใหม่อย่างมิโนทอร์แน่ ผมว่าเล่นคันนี้บางทีสนุกกว่ามิโนทอร์ด้วยซ้ำ เพราะว่ามิโนทอร์มัน เป้ามันใหญ่นะครับ เป้ามันใหญ่แล้วมันไม่ได้คมขนาดนี้ แต่คันนี้แบบยิงได้ทุกระยะจริงๆนะสำหรับ AMX M สี่ ห้าสี่ วันนี้ก็เอามารีวิวให้ได้ชมกันหลังจาก rebalance buff ขึ้นมาใหม่ เล่นได้สนุกมากๆนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ